และขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกท่านกับ Universe is You Second Edition นี่คือปรากฏการณ์หรือเปล่าครับเนี่ยกับการที่มารวมของ3 queen เกิดขึ้นแล้วครับที่เวที Universe is You ในวันนี้ครับ ก่อนอื่นเลยขอเสียงปรบมือครับให้กับผู้เข้าประกวดทั้ง 44 ท่านด้วย ตอนนี้ครับเราอยู่กับคุณแอนเชลีน สกอตเคมิสครับ Miss Universe Thailand 2021 ครับ คุณแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 ครับ และคุณแอนโทเนียโพซิล Miss Universe Thailand 2023 และ First Runner Up Miss Universe 2023 เป็นยังไงบ้างสวยไหม สวยมากๆนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วครับบนเวทีของ Universe is You ครับก่อนอื่นเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3ท่านอีกครั้งด้วย นะฮะเอาล่ะเอาล่ะถึงตรงนี้ครับวันนี้เราอยู่กับผู้เข้าประกวดทั้ง 44 ท่านนะครับอยู่กับผมครับป๊อปปี้รัชพงษ์อนงกิติครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ต้องบอกตามตรงว่าเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่เรามีโอกาสได้ดูแลพี่ๆน้องชาวนางงามแฟนนางงามทุกคนนะครับยังไงก็ฝากเอ็นดูผมด้วยนะครับ เอาละครับผมมาวันนี้ฮะเราจะเริ่มกันนะครับอย่างที่เราทราบกันดีขอกล่าวสวัสดีแฟนๆที่ชมอยู่ทาง YouTube ของ TPN Global นะครับรวมถึงทุกๆท่านแฟนนางงามที่น่ารักทุกคนครับที่อยู่ในโรงละคร K-Bank สยามพระพิฆเนศแห่งนี้ครับ เอาล่ะ